อ่า อันนี้อาจจะแบบ เจ็บนิดนึงนะ
อืม
ตอกสลักเพชร หนูหาสลักเพชรป้ากว่าเนื้อเยอะ
เออ
อันนี้ก็ อันนี้บอกว่าหมอถามคุณ หมอถามคนใกล้อันนี้ หนูน่าอันนี้นะ ถ้าตอกไปรู้สึกสะเทือนสะเทือนอ่ะใช่สะเทือนปะ สะเทือนปะ
เออ
ใช่ปะ ใช่ปะ
สะเทือนนั่นแหละ
อันไหนสะเทือนหนักกว่ากัน
นั่นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
อันนี้นะ ตรงนี้นะ
เออ
ใช่ปะ
เออนั่นแหละ
ตรงนี้ปะ
นั่นแหละ
เจ็บปะ
ไม่ใช่ของป้าธรรมดาเนี่ย
ตรงนี้นะป้า
เออ
ที่มันเจ็บที่สุดอะนะที่หนูว่าตรงนี้เจ็บที่สุดแล้วใช่ปะ
เออนั่นแหละตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนุ่มเออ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 
ตรงนี้เจ็บที่สุดเหรอ
ตรงนี้เส้นจะไปนู้นแล้วนะ
ไม่เนื้อมันเยอะไงหนูก็เลยหาไม่เจอ
เออ
ตรงนี้นะ
เออ
ตรงนี้นะ
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ อืม มันมันก็ เล่นไปนู้นนะ
วิ่งมา
อืมมันไปมันไปนู้นละเออโอ้ย
วิ่งมาตะกี้ตอกตอกวิ่งมา วิ่งโอเค
อืม
อ่าข้างนู้นป้า จ้า ขานี้เหยียดไปค่ะ น่าจะอันนี้ เจ็บปะ
ไม่ใช่
เจ็บปะมันถ้ามันโดนมันจะรู้สึก เหมือนเส้นตึงตืดๆอ่ะ
เออ
อันนี้ใช่ปะไม่ใช่
เนี่ย อืม
อันนี้
อืมนะ
อันนี้ปะ
นั่นแหละใกล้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 เคียงนั่นแหละลูก
อันนี้นะ ใช่ปะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่โอเค จี๊ดปะเบาข้างนู้น
จืดไม่แบบไม่แรง
ไม่แรงเหมือนข้างนู้น
เออ
ทีนึงนะ
อ่า
เจ็บปะ ใช่ปะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้นะ
เออ
พอละพอละ ฉีดแล้วป้านอนหงาย